เที่ยงคืนไม่หลับไม่นอนด้วยความหิวประเด็นคือแถวนี้ไม่รู้จะไปกินที่ไหนนะครับเจอร้านหนึ่งจริงๆเจอก่อนหน้านี้แล้วนะ
แล้ว ครับ
แต่เพิ่งมีโอกาสได้แวะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลคลองหลวง
ตีหนึ่ง
อันนี้ถ่ายไปลง TikTok ได้ไหม
ได้ถ่ายเลยจ้า
ถ้าคนดูถึง100,000วิว เลี้ยงหนึ่งถ้วยไหม
ได้
เลี้ยงหนึ่งถ้วยนะ
ได้
สำหรับ100คน
ได้
100คนเดี๋ยวจะพา100คนมากิน จำไว้นะครับท่านผู้ชม
แล้วให้ทุกคนมากินร้านนี้ได้ไหม
เอาอย่างนี้ครับ เพื่อไม่ให้พี่เขาขาดทุน ถ้ายอดกดไลค์คลิปนี้ถึง 100,000 แล้วกดดูผู้ติดตามจากคลิปนี้ถึง
แล้ว
10,000 คนนะครับ เราจะเลี้ยงทั้งหมด 100 คนอารมณ์เหมือนปิดร้านเลี้ยงเลยใครผ่านไปผ่านมาเลี้ยงหมดคนว่ายังไง
คน หมด
ไปวันนั้นก็คือดึกมากแล้วด้วยความง่วงนะครับ ทุกอย่างหลาย ๆ อย่างก็หมดด้วยแหละ เราก็มาซื้อของในเซเว่นเป็นร้านราดหน้าแล้วก็ข้าวมันไก่นะครับใกล้กับสถานีตำรวจตอนแรก
เพิ่ม อยู่
ๆ ต้นคลิปบอกว่าโรงพยาบาลคลองหลวงใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจคลอง5นะครับคลองหลวงใครเคยมากินร้านนี้ก็บอกกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงสงสัยคนที่หิวเนี่ยไม่ใช่แค่เราแล้วครับ
สง
เจ้าถิ่นนะครับตามไปตั้งแต่เซเว่นแล้ว แถวนี้มีร้านไหนแนะนำอีกก็บอกกันหน่อยนะครับ หรืออยากให้ไปที่ไหนอะคอมเมนต์เลยเดี๋ยวตามไปนะเชื่อว่าแถวคลองหลวงเนี่ยก็มีอีกหลายร้านร้านแบบไหนธรรมดาเป็นแบบลึกลับร้านลับๆเนี่ยเราไปได้หมดบอกอันนี้นะครับเราแอบถ่ายมาอยู่ตรงนี้นะร้าน
ครับ จะเป็น หรือ